ลีลามีเราขอพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังจังหวัดอิวาเตะประเทศญี่ปุ่นหนึ่งใน 6 จังหวัดของภูมิภาคโทโฮคุและเป็นเมืองมรดกโลกที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมของภาคเหนือ การเดินทางของเราจะเริ่มต้นกันที่หุบเขาเกบิเคซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมสูงโดยการล่องเรือชมความงดงามของหินตลอดสองฝั่งแม่น้ำ
คุณผู้ชมเราอยู่ที่
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ก็ถอยเดียวถอยเดียวเขาถอยเดียวแรงมากเลย
มานี่ก่อน คุณผู้ชม เราอยู่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะนั่งการบินไทยมาคุณผู้ชมรักคุณเท่าฟ้าดูแลเรานะครับบินมาที่โตเกียวฮาเนดะแล้วเราก็บินต่อด้วย ANA All Nippon Airways มาที่จังหวัดนี้ฮะจังหวัดอิวาเตะคุณผู้ชมครับเราอยู่ในภูมิภาคโทโคคุนะฮะวันนี้เรามาที่นี่คุณผู้ชมครับเมืองสวยๆแห่งนี้ธรรมชาติงดงามมากเรามาที่ช่องเขาเกบิเคคุณผู้ชมฮะเกบิแปลว่าจมูกสิงโตคุณผู้ชมครับ
ทำไมมีเป็ดล่ะ
ไหนฮะเฮ้ย
เราอยู่แม่น้ำอะไรนะ
ซาเทสึ
นี่แม่น้ำเลยเหรอซาเทสึ
โอ้โห นี
ซาเทสึ
่ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมแม่น้ำตรงนี้สวยมากนะครับเดินเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเห็นความสวยงามนะฮะมีท่าเรือสวยมากแต่ก่อนหน้านี้จะเกือบตรงนี้จะไม่มีแล้วนะ
เขาทำสะดวกสบายนะ ทำไมไม่มีอ่ะ
เกือบจะกลายเป็นเขื่อน
อ๋อแต่ตอนนี้ถ้าเท่าที่ผมมองเห็นมันมีเหมือนกับฝายน้ำล้นนะ
ฝายเบาๆฮะเพื่อ
ก็กั้นมาเพื่อให้มีน้ำระดับน้ำอยู่
จริงๆแล้ว
ไม่ให้สูงมากเกินไป
เราเจอท่านสุภาพบุรุษท่านหนึ่งฮะคือท่านซาโตะเกงอังเขาเป็นคนที่มาช่วยกันคัดค้านเรื่องการสร้างเขื่อนก็เลยมีรูปปั้นท่านอยู่ข้างหน้าสถานที่ตรงนี้เลยติด1
อ๋อ
ใน 100ของญี่ปุ่นนะที่แบบมาแล้วควรจะมาเที่ยวคุณผู้ชมเนี่ยมาที่นี่เนี่ยเรื่องแรกเลยเนี่ยเรามาเจอเรือแบบที่ใช้ไม้สนทำนะฮะนี่คือสนซีด้านะครับเขาต้องมีในท้ายถึง3คนต้องมาช่วยกันทำต่อเรือเองใช้เวลา1
เดี๋ยวก่อนนะ
เดือนเป็นประเพณีเก่าแก่นะครับตรงนี้เขาถ่อเรือกันอยู่นะ
นั่นนะหันไปดูข้างหลังหันไปดูข้างหลังหันไปดูข้างหลัง นี่แต่ว่าคนนี้มือแชมป์ถ่อของเราเลย
แชมป์ถ่อเลย
นี่ชื่อคุณคาโน่ เขาเป็นคนถ่อที่มีฝีมือดีแล้วแขกติดเขาเยอะเลยมี Facebook ประจำตัวเอง
อ๋อเป็น big boss นะ
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่สำหรับการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวเลยเป็นการเดินทางขนส่งสินค้า
ใช่
หน้า
ใช่เอกลักษณ์ของเรือเรื่องแรกคือหน้าเรือเนี่ยหัวเรือต้องแบนราบแบบนี้
ไหน ฮะ
สาเหตุการทำให้แบนราบแบบนี้เพราะว่าใช้สำหรับขนส่งม้า เรือเนี่ยไว้สำหรับขนส่งม้าภูมิภาคเนี่ยเขาเลี้ยงม้าแล้วให้ม้าขึ้นบนเรือเนี่ยตัวเรือเนี่ยเขามีชื่อเขาด้วยนะเขาชื่ออุมะวาตาชิบุเนะเนี่ยตัวเรือโหชื่อยาวไหม
ม้า เรือทุกลำในโลกต้องมีชื่อ
อุมะ อ๋อใช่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 
เรือทุกลำในโลกครับพี่เอ๋พูดมาเนี่ยถูกต้องเลยเป็นความพูดที่ดีมากเลยใช่ใช่
เออใช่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  ใช่ใช่ ครับเข้าใจนะแล้วนี่ขายยังไงครับ
ก็ถุงหนึ่ง50
เนี่ยคนแบบมีหัวการค้านะไปที่ไหนก็สามารถจะทำธุรกิจได้หมดเลยนะอร่อยไหมฮะทานยังไงครับเนี่ย
เอาไปให้เป็ดเนี่ยให้เป็ดก็ให้ปลากิน
โอ้
เออ
<laughs> นี่เป็นพนักงานขายไปแล้วโอเคครับคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งกิจกรรมนะฮะถ้าเกิดล่องเรือมาเนี่ยเดี๋ยวมีการให้อาหารปลา
ใช่ ใช่ ไม่เขาน่ารักมากไงเป็ดธรรมชาติเนี่ยพี่เอ๋แล้วเขาคุ้นกับคนมาก
นะครับ ใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวเราจะไปถึงที่
ครับ
ที่จอดแล้วก็จะมีที่ปลาให้อาหารปลาตรงนั้น
คุณ ผู้ชมรอสักครู่
แล้วเป็ด แล้วพี่เป็ดก็จะมา
นี่ ตอนนี้คือเวิ้งที่เข้าโค้งมาชมวิวคุณผู้ชมตอนนี้ใกล้จะเป็นหน้าใบไม้เปลี่ยนสีนะครับใกล้ไปปลายปี
โอ้โหถ้าเผื่อมาตอนนั้นนะ
นะครับเราอยู่ตุลาคมนะฮะถ้าเกิดไปถึงพฤศจิกายนเมื่อไหร่อากาศจะเย็นกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีความ
นี่ไงเริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีจะเริ่มเปลี่ยนสีเหลืองก่อนนะฮะสีเหลืองเขาจะนำก่อนเลยแล้วสีแดงจะตามมาสัก2 อาทิตย์โอ้ตรงนี้จะสวยมาก
เขียวเหลืองเรียกเป็นส้มส้มส้มิ่ส้มแล้วก็เป็นแดงแดง
เนี่ยเร มเนี่ย สีคุณผู้ชมเห็นว่าสีเหลืองเริ่มมาแล้วมาไม่มากแล้วนะครับมาประมาณหนึ่ง
แต่
ครับ
แดงแดงก็มีแล้ว
นะฮะ
พวกที่อ่อนไหวง่ายเขาจะแดงไปเลย
ครับ โอ้โหแล้วถ้ามาหน้าดอกไม้นะซากุระแถวนี้คุณผู้ชมลองดูดิเรามุดเข้าไปเนี่ยนะ สวยขนาดไหนแต่ถ้ามาเป็นหน้าหนาวนะตรงนี้จะขาวเป็นพื้นที่ขาวดำที่สวยมากนะครับ
さのい船を浮かべて
โอ้โห สุดยอด
さおさせ
อื
ば
ม
く心のます
โอ้โห โอ้โห
ライオン
โอ้โห
เพลงพื้นบ้านที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่คือเพลงที่มีชื่อว่าเกบิโอยาวาเกะ
อ่ะคุณยุทธเชิญฮะ
โอ้ย นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ เขาลองเสื่อไว้เพราะว่ากระเด็นมายังอยู่ในเสื่อ อ๋อ
อันนี้ลงอันนี้ลง
อันนี้ลง อ่ะฮะลงเรือเลย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นั่นไงหายไปเลยเห็นไหมเห็นไหมจะเอาชนะจะเอาชนะ
จะเอาลงจะเอาลงเฉยๆ
หายไปเลย นั่นไง
โอ้ย โอ้ย
ยากนะ ยากนะไม่ใช่ง่ายได้เนี่ยดู
โอ้ยนี่ดู
คาโนคาโนคาโน นั่นนั่น
โอ้เก่งนะเหรียญสุดท้ายฮู ถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืมซับ
Subscribe
นี่กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลาโดย Image Holiday